สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเยี่ยมโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นวันแรก วันนี้เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบสองนาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมและติดตามการดำเนินงานของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านศรีสวัสดิ์ตำบลศรีแก้ว อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธร ตั้งเมื่อวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า รองรับการศึกษาของเยาวชนในหมู่บ้านศรีสวัสดิ์ที่ต้องเดินทางไปเรียนที่โรงเรียนบ้านศรีแก้ว ซึ่งอยู่ห่าง สี่ กิโลเมตร และเดินทางลำบากในฤดูฝน อีกทั้งอดีตเป็นพื้นที่เสี่ยงภัย ผู้ปกครองจึงขอความอนุเคราะห์ไปยังกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนเขต สาม ปัจจุบันคือกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสอง ตั้งโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนศรีสวัสดิ์ เปิดสอนระดับปฐมวัยถึงประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียน แปดสิบหก คน ครูตชดเจ็ดนาย ดำเนินงานตามโครงการพระราชดำริทั้ง แปด โครงการ อาทิ มุมหลักสูตรสมเด็จย่าในห้องสมุด เป็นมุมเรียนรู้พระราชประวัติ พระราชกรณียกิจ เพื่อเสริมสร้างการอ่านและปลุกจิตสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ผลสอบโอเน็ตประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พบว่า รายวิชาวิทยาศาสตร์และศิลปะอยู่ในระดับสูงกว่าเกณฑ์มาตรฐาน ส่วนรายวิชาที่ต่ำกว่าเกณฑ์ได้สอนเสริมหลังเลิกเรียน ในการนี้ทอดพระเนตรโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันมีพืชผักสวนครัวนานาชนิด อาทิ ผักบุ้ง คะน้ากะหล่ำปลีและต้นหอม สร้างทักษะการดำรงชีพ และเพื่อจะได้รับประทานอาหารครบห้าหมู่ จากนั้นทอดพระเนตรโรงอาหารจะแสดงผลิตภัณฑ์แปรรูปและถนอมอาหารซึ่งเป็นผลผลิตจากโรงเรียน และกลุ่มแม่บ้านอาทิ กล้วยฉาบกรอบเค็มและถั่วเคลือบ มีโรงฝึกอาชีพต่างๆ เช่น ฝึกอาชีพซ่อมจักรยานและเครื่องยนต์เล็ก สนับสนุนโดยวิทยาลัยการอาชีพเลิงนกทาวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยียโสธร และวิทยาลัยเทคนิคยโสธร เพื่อให้นักเรียนบำรุงรักษาจักรยานพาหนะที่ใช้มาโรงเรียนได้ด้วยตนเอง กิจกรรมกัดลายกระจก กิจกรรมสากล สอนการทำบัญชีรายรับรายจ่ายและการดำเนินงานในรูปแบบสากล ในปี สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โรงเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศสากลของฉันและรางวัลชมเชยสุดยอดเด็กดีมีเงินออมจากนั้นส่งเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทานที่มาตรวจรักษาผู้ป่วยแล้วส่งเยี่ยมราษฎรหมู่บ้านศรีสวัสดิ์และพื้นที่ใกล้เคียงที่เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ เวลา สิบสี่นาฬิกาห้านาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามความก้าวหน้าของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านหนองใหญ่ตำบลรุงอำเภอกันทรรักษ์จังหวัดศรีสะเกษเปิดสอนเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ระดับชั้นเด็กเล็กถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกสังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสอง มีนักเรียนรวม เจ็ดสิบสอง คนและนักเรียนในพระราชานุเคราะห์ปีละหนึ่งคนครูตชดเจ็ดนายเป็นโรงเรียนที่ประสบผลสำเร็จด้านการเรียนการสอนวิชาภาษาไทยผลการทดสอบขั้นพื้นฐานผู้เรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามอยู่ในเกณฑ์ดีอ่านออกเสียงได้คะแนนเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบแปดจุดห้าสอง ผลสอบโอเน็ตวิชาภาษาอังกฤษภาษาไทยและคณิตศาสตร์ได้คะแนนสูงในช่วงปิดภาคเรียนส่งครูไปอบรมพัฒนาทักษะเทคนิคการสอนทุกสาระวิชาและส่งเสริมการเรียนรู้ภาษาเขมรจากปราชญ์ชาวบ้านสัปดาห์ละครั้งเพื่อนักเรียนสื่อสารกับประเทศเพื่อนบ้านที่มีชายแดนติดกันได้ นอกจากนี้มีห้องหลักสูตรสมเด็จย่าเพื่อสำนึกพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงก่อตั้งโรงเรียนตชด จากนั้นทรงพระดำเนินไปอาคารฝึกอาชีพส่งเสริมให้นำเมล็ดยางพารามาทำเป็นมดที่ระลึกจำหน่ายและต่อยอดทำเป็นพรมนวดเท้าเพื่อสุขภาพสหกรณ์โรงเรียนเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่ประสบผลสำเร็จนักเรียนเรียนรู้การทำบัญชีรายรับรายจ่ายบัญชีครัวเรือนบัญชีต้นกล้าบันทึกความดีการออมเงินและขยายผลสู่ผู้ปกครองและชุมชนซึ่งนำผลผลิตในครัวเรือนมาจำหน่ายผ่านสหกรณ์ด้วยจนได้รับรางวัลเป็นโรงเรียนต้นแบบภูมิปัญญาสหกรณ์โรงเรียนจากสำนักงานสหกรณ์โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันของโรงเรียนประสบผลสำเร็จมีชุมชนเข้ามาเรียนรู้จนเป็นศูนย์เรียนรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียงของชุมชนและหน่วยงานต่างๆส่งเสริมให้ปลูกพืชผักสวนครัวเลี้ยงปลากินพืชในบ่อดินเลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์เลี้ยงเป็ดเทศไก่พันธุ์พื้นเมืองไก่ไข่ซึ่งได้ผลผลิตดีมีเหลือจำหน่ายและนำเงินเข้าสะสมในบัญชีกองทุนอาหารกลางวันได้รับรางวัลจัดโครงการอาหารกลางวันดีเด่นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชรจากกระทรวงสาธารณสุขและรางวัลมหกรรมสุดยอดอาหารกลางวันน้องอิ่มท้องสมองแจ่มใส ทอดพระเนตรสวนพฤกษศาสตร์และการอนุรักษ์พันธุ์พืชนักเรียนส่งเสริมให้นำใบไม้ในท้องถิ่นที่มีอยู่กว่า ห้าสิบ ชนิดมาอัดแห้งเพื่อศึกษาชื่อที่แท้จริงพร้อมติดป้ายชื่อและรหัสตามกระบวนการอนุรักษ์พันธุ์พืชส่งเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทานและประชาชน โอกาสนี้ทรงเปิดอาคารอเนกประสงค์มูลนิธิเตียงจิราธิวัฒน์บริษัทกลุ่มเซ็นทรัลจำกัดที่สร้างเป็นอาคารกีฬาและอาคารอเนกประสงค์ของโรงเรียนและชุมชน โอกาสนี้นักเรียนทุนพระราชทานวิทยาลัยกำปงเชเตียนราชอาณาจักรกัมพูชาเฝ้าทูลละอองพระบาทนอกจากพระราชทานโครงการตามพระราชดำริต่างๆเพื่อพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแล้วสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้มีพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานความช่วยเหลือด้านการศึกษาและสาธารณสุขขั้นพื้นฐานแก่กัมพูชาด้วยทรงก่อตั้งวิทยาลัยกำปงเชเตียนและพระราชทานทุนแก่นักเรียนเพื่อให้มาศึกษาต่อในประเทศไทยเพื่อนำความรู้กลับไปสอนและพัฒนาการศึกษาของวิทยาลัยที่จังหวัดศรีสะเกษพระราชทานทุนมาศึกษาต่อระดับประกาศวิชาชีพชั้นสูงที่วิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกษและวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษปีละสามสิบทุนมีอาหารที่พักและให้เงินเป็นค่าใช้จ่ายอีกเดือนละ สามพัน บาทปัจจุบันสำเร็จการศึกษาไปแล้วเจ็ดรุ่นกว่าสองร้อยคน ประสบนิกรทั่วทุกหมู่เหล่าเดินทางไปร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขอให้ทรงมีพระพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ ที่ศาลาศิริราชร้อยปีโรงพยาบาลศิริราชตลอดทั้งวันมีคณะบุคคลต่างๆและประชาชนทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดไปร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขอให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์พร้อมนำจัดการดอกไม้และสิ่งของไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเพื่อแสดงความจงรักภักดีอาทินาวิชุดาสว่างเนตรนายกสมาคมแม่บ้านกองบัญชาการกองทัพไทยพร้อมคณะชมรมลูกเสือชาวบ้านบางพลีจังหวัดสมุทรปราการพร้อมด้วยกลุ่มลูกเสือชาวบ้านยานาวาลูกเสือเนตรนารีและยุวกาชาดโรงเรียนทองเพลงชมรมผู้สูงอายุกรมชลประทานผู้อำนวยการสำนักชลประทานที่สิบเอ็ดกรมชลประทานพร้อมผู้บริหารและเจ้าหน้าที่เจ้าวาดวัดสาธุชนารามจังหวัดสมุทรสงครามพร้อมอุบาสกอุบาสิกาพลโทธารีวุฒิพานิชเจ้ากรมสรรพวุธทหารบกพร้อมประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขาสรรพวุธทหารบกและข้าราชการทหารพลโทชัยชนะหน้าเกิดผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติต่อต้านการก่อการร้ายสากลพร้อมข้าราชการทหาร จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาพึ่งความสุขสวัสดีค่ะ